ผู้เกียดคร้านตลอดเวลาภิกุทั้งหลายเมื่อพิกุกกำลังเดินอยู่ถ้าเกิดครุ่นคิดด้วยความครุ่นคิดในกามหรือครุ่นคิดด้วยความครุ่นคิดในทางเดือดแค้นหรือครุ่นคิดด้วยความครุ่นคิดในทางทำผู้อื่นให้ลำบากเปล่าๆขึ้นมาและพิกุก็รับเอาความครุ่นคิดนั้นไว้ไม่สละทิ้งไม่ถ่ายถอนออกไม่ทำให้สิ้นสุดลงไปจนไม่มีเหลือ ภิกุที่เป็นเช่นนี้แม้กำลังเดินอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ไม่ทำความเพียรเผากิเลสไม่รู้สึกกลัวต่อสิ่งอันเป็นบาปเป็นคนเกียดคร้านมีความเพียรอันเลวซามอยู่เนืองนิดภิกุทั้งหลายเมื่อภิกุกํกำลังยืนอยู่ถ้าเกิดครุ่นคิดด้วยความครุ่นคิดในกามหรือครุ่นคิดด้วยความครุ่นคิดในทางเดือดแค้นหรือคุ่นคิด ด้วยความครุ่นคิดในทางทำผู้อื่นให้ลำบากเปล่าๆขึ้นมาและภิกขุก็รับเอาความครุ่นคิดนั้นไว้ไม่สละทิ้งไม่ถ่ายถอนออกไม่ทำให้สิ้นสุดลงไปจนไม่มีเหลือภิกขุที่เป็นเช่นนี้แม้กำลังยืนอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ไม่ทำความเพียรเผากิเลสไม่รู้สึกกลัวต่อสิ่งอันเป็นบาปเป็นคนเกียจคร้านมีความเพียรอันเลวซามอยู่เนืองนิด พิกขุทั้งหลายเมื่อพิกขุกำลังนั่งอยู่ถ้าเกิดครุ่นคิดด้วยความครุ่นคิดในกามหรือครุ่นคิดด้วยความครุ่นคิดในทางเดือดแค้นหรือครุ่นคิดด้วยความครุ่นคิดในทางทำผู้อื่นให้ลาบากเปล่าๆขึ้นมาและภิกขุก็รับเอาความครุ่นคิดนั้นไว้ไม่สละทิ้งไม่ถ่ายถอนออกไม่ทำให้สิ้นสุดลงไปจนไม่มีเหลือ พิกขุที่เป็นเช่นนี้แม้กำลังนั่งอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ไม่ทำความเพียรเผากิเลสไม่รู้สึกกลัวต่อสิ่งอันเป็นบาปเป็นคนเกียดคร้านมีความเพียรอันเลวทรามอยู่เนืองนิดภิกขุทั้งหลายเมื่อพิกขุกำลังนอนอยู่ถ้าเกิดครุ่นคิดด้วยความครุ่นคิดในกามหรือครุ่นคิดด้วยความครุ่นคิดในทางเดือดแค้นหรือคุ่นคิด ด้วยความครุ่นคิดในทางทำผู้อื่นให้ลำบากเปล่าๆขึ้นมาและภิกขุก็รับเอาความครุ่นคิดนั้นไว้ไม่สละทิ้งไม่ถ่ายถอนออกไม่ทำให้สิ้นสุดลงไปจนไม่มีเหลือภิกขุที่เป็นเช่นนี้แม้กำลังนอนอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ไม่ทำความเพียรเผากิเลสไม่รู้สึกกลัวต่อสิ่งอันเป็นบาปเป็นคนเกียจคร้านมีความเพียรอันเลวซามอยู่เนืองนิด